โอ้นี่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  เจอตัวแล้วครับ โอ้ ตอนนี้ก็เป็นเวลา เจ็ดโมงเช้านะท่านผู้ชมนะ เป็นเวลาเจ็ดโมงเช้า ออกหมายวันนี้นะครับก็ มาแต่เช้าเลยเพื่อที่ว่า จะมาซุ่มดูปลาที่มันแบบลอยเหมือนปลานอกน้ำนะครับ ปรากฏว่ามาถึงที่ก็ เหมือนสภาพที่เห็นนี่แหละนะครับก็คือฝนกระหน่ำ จบเกมเลย ไม่รู้ว่าจะหยุดเมื่อไหร่นะครับ ก็ต้องรอต่อไป ไหนๆก็มาแล้วนะครับ ใครที่เข้ามารับชม ในคลิปนี้นะครับก็เดี๋ยวเรามาลุ้นไปพร้อมๆกัน นะครับว่า เช้าวันนี้ทาง ผมเองจะได้ตัวปลาหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยว ไปลุ้นกันสำหรับเช้านี้ อืม โดนท่านผู้ชม โดนแล้วครับ ไอ้ช่อน เอา อะไรวะ หลุดเฉย ยังไม่ทันได้ดึงเลย ยังมันหลุดละ โอ้ยดูสภาพความเป็นอยู่ครับท่านผู้ชม ดู โอ้ ฝนตกหนักเลยครับ ดู โอ้โห วันนี้ถ้าได้ปลาตัวสองตัวนะครับถือว่า อ่ามีโชคมากนะครับสำหรับวันนี้นะ คือแบบมันตกแบบไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะครับ หยุดไปไม่ถึง สิบนาทีลงมาอีกแล้ว ปลากำลังจะขึ้นจะขึ้นก็แบบนี้แหละนะครับ โอ้ ตายตายตาย ก็ดูสภาพครับก็ต้องมันหลบอยู่ใต้ไอ้ นี่แหละ ใต้ต้นไม้ เปียกหมดแล้วครับตอนนี้ หยุดที่เธอพ่อเอ้ย ปล่อยสิกลับบ้าน โอ้ โดนแล้วนะครับผู้ชม ไอ้ ดอกเมื่อกี้โดนแล้วนะ ลองหมุนก่อน เห็นไหมครับสาย โน่น ดึงออกมาดิมันจะออกมาไหม โอ้ โอ้โหแน่นเลยครับท่านผู้ชม ทิ้งไว้นั่นแหละเดี๋ยวค่อยลงไปเอานะครับ ฝนมาอีกแล้วครับ ฝนปล่อยลงมาอีกแล้ว ผมก็เลยว่าจะ ลงเอาปลาแล้วกลับบ้านดีกว่า นะครับ ไม่รู้ว่าจะหลุดหรือเปล่า ขออย่างเดียวอย่าอย่าหลุดแล้วกันน่ะ เนี่ยนะครับสายก็อยู่ตรงนี้แหละเนี่ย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  เนี่ยวิ่งไปตามนี้แหละนะครับโน่น เดี๋ยวเราลงไปเอากัน ไปครับ เหยียบบนต้นอ้อ ดูโอ้โหดูความลึกมันครับ โอ้โห ท่วมเลย ท่วมหัวเลย นี่แหละค่อยๆคานไป เอ้ยโอ้ย คานขึ้นไปบนกอหญ้านี่แหละ โอ้ย โอ้ย โอ้โห อยู่สักไกลเลยเว้ย ที่ไหนวะเนี่ย ดูครับกว่าจะได้แต่ละตัวนี่คือแบบ โอ้โหทุลักทุเลชิบหาย เอ้ย นั่งอยู่บน นั่งอยู่บนกอหญ้าเลยนะครับท่านผู้ชมเนี่ย ขออย่างเดียวนะอย่าหลุดแค่นั้นแหละ ผมลงทุนเปียกแล้วนะ หลุดนี่คือแบบโอ้โห โคตรเลยอะ อุ้ย อุ้ย โอ้โหโคตรไกลเลยครับท่านผู้ชม ที่ไหนวะเนี่ย โอ้ย โอ้โหเกือบจะขึ้นฝั่งเลยนะเนี่ย ไม่น่าละถึงดึงไม่มา ไม่กระดุกกระดิกเลยเว้ย หรือว่าหลุดไปละ อุ้ย โอ้โหที่ไหนวะ มันไกลขนาดนี้เนี่ย เฮ้ย โอ้โหฝนก็ตก ปลาก็ยังไม่ได้โอ้นี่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  เจอตัวแล้วครับ โอ้ คุ้มหรือเปล่าเนี่ย ลงมาเอาเนี่ย โอ้โห นี่ครับ ฝนก็ตก ไหนว่าลูกดอก โอ้โหได้แค่ตัวเดียว ถ้าแพ็คคู่ก็ยังพอว่านะครับยังหมานอยู่นะ <laughs> แพ็คคู่เนี่ย โอ้ยตัวเดียว มาสักไกลเลย ผมปล่อยให้สายมันวิ่งไง ถ้าไม่ปล่อยให้วิ่งก็คง ไม่มาติดแบบนี้หรอก เกือบน็อกแล้วมั้งนี่ ตัวก็ น่าจะไซโลครับ เอ้ย อะไรวะเนี่ย พลวันชิบหาย ติดอะไรนักหนาวะ นี่แหละนะครับคือเวลาถ้ายิงหมายที่แบบ มันมีพงหญ้าหนาๆหรือว่า ระยะไกลจากฝั่งหลายเมตรนะ คือปัญหาคือแบบนี้แหละ ยิงเสร็จมันก็เข้าพงหญ้า พอเข้าพงหญ้าเราก็ต้อง ลงมาเอาอีก มันติด ไอ้พงหญ้าไงโอ้โหดูดิเนี่ย ขึ้นได้ที่ไหนวะเนี่ย โอ้ ตาย ได้กลับไปทางเดิมอีกแล้ว โอ้โหดูครับ ต้องว่ายบน ต้องเหยียบบนพงหญ้านะเนี่ย <laughs> โอ้ย โอ้ยท่านผู้ชมเอ้ยทุลักทุเลกว่าจะได้แต่ละตัวนี่ ดูเอาครับ โอ้โห โอ้ย โอเคครับ ได้มาละ ก็ จะตัวประมาณนี้แหละนะครับ น่าจะโลนิดๆตัวนี้นะ ก็ได้ ตัวเดียวนะครับสำหรับวันนี้นะกว่าจะได้แต่ละตัวนี่คือลำบากมากครับเนื่องจาก อุปสรรคคือฝนตกตลอดเลยนะครับ แทบจะไม่มีช่วง เว้นเว้นให้ฝนหยุดแล้วก็ให้ปลามันขึ้นเลยนะ ก็เลย พอจะมีแค่ ช่วงจังหวะเล็กๆน้อยๆนะครับที่ขึ้นมาแล้วก็พอได้ยิงนะครับ เอาไว้เรา มาแก้มือ ใหม่ในคราวหน้านะครับ ก็ไซส์ถือว่าใช้ได้ โอเคครับ ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้จบแล้วชอบถูกใจนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดติดตามนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทางช่องมั่วซั่ว Channel แล้วเรากลับมาเจอกันคลิปหน้าครับ ว่าจะเป็นหมายที่ไหนแล้วก็เกี่ยวกับที่อะไรวันนี้ทางผมเองก็ต้องจากลาไปก่อนครับเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ